นี่นะคะ ยำเซเว่น 55 บาท มีวิธีปรุงตามนี้ หน้าตาดูดี เดี๋ยวเรามาลองแกะดูข้างในนะคะว่าจะมีวัตถุดิบเหมือนในรูปนี้หรือเปล่า โอ้ ฉีก นี่นะคะ เขาให้เอาชั้นบนออก โอ้ ก็เยอะพอสมควรอยู่นะ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเข้าไมโครเวฟกันนะคะ นี่นะคะ เวฟมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ลืมขอช้อนเซเว่นมา อันนี้คือผักนะคะ ผักพอประมาณอยู่ กำลังคิดว่ามันน่าจะเก็บไว้ได้ไม่กี่วันนะ ผลิต 07 ควรบริโภคก่อน 12 ประมาณไม่ถึงสัปดาห์ เพราะว่ามันไม่ใช่อาหารแช่แข็งนะคะ มันเป็นประมาณนี้เลย ผักก็จะแบบ เริ่มเขาเรียกว่าเริ่มอะไรนะ เริ่มเหลืองแล้ว เพราะว่านี่ก็ประมาณ 2 วันนะคะ ที่ซื้อมาแล้วยังไม่ได้ทาน เก็บเอาไว้ในตู้เย็น นี่ น้ำยำ เยอะเลยนะ ถือว่าเยอะ หมดเลยละกัน 55 บาท ได้หมูยอและไส้กรอกกับเส้นมาม่า จริงๆ ไม่ค่อยอยากจะซื้อเท่าไหร่หรอก แต่ว่าอยากกินยำ แต่ว่าหาร้านยำไม่ได้เลย ร้านยำที่อร่อยก็ได้ย้ายออกไปแล้ว ก็เลยจะต้องกินอันนี้ ถ้าเกิดใครมีพวกเครื่องเพิ่มก็น่าจะดีนะคะ อันนี้คือแบบเหมือนกินประทังความอยากอะ ถ้ากินเอาอิ่มก็ไปซื้อเป็นบะหมี่ซองธรรมดามาต้มกินน่าจะอิ่มกว่านะ อันนี้คือแบบอยากกิน ต้องคนที่อยากกินจริงๆ เส้นนิ่มไหมเนี่ย เดี๋ยวชิมก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง ชิมแต่น้ำยำอย่างเดียวก่อนนะ น้ำยำเปรี้ยวหวานโอเคใช้ได้เลยนะคะ รสชาติกลางๆ ถือว่ารสชาติน้ำยำดีเลย พอหายอยากไปได้บ้างแต่ว่าไม่อิ่ม แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อแบบ ตามร้านนะเขาก็จะมีผงของ บะหมี่ใช่ไหมมันก็จะเพิ่มความนัวเข้าไปอีก ถือว่าไม่ได้แย่นะคะ ราคาก็อยู่ในระดับ ของเซเว่นเนาะ ประมาณนี้55 บาท ใครที่สนใจก็ไปลองชิมตามกันได้นะคะอย่าคาดหวังมาก นี่ บาย ให้ดูรูปตรงไหม คล้ายๆอยู่แหละ บายจ้า